ช่วงนี้เนาะจ้ะหลังจากฝนหยุดไปสองมื้อเนาะเราก็จะมาเตรียมแปลงปลูกพริกมณีขาว ชุดสุดท้ายแล้วเนาะปีนี้เราจะปลูกบ่หลายสำหรับพริกมณีขาวเนาะจ้ะ ช่วงนี้เนาะจ้ะพริกมณีขาวราคาแพงเนาะช่วงนี้หน้าสวนแปดสิบบาทแล้วเนาะแต่ว่าเราก็เพิ่งปลูกไปอยู่ ไอ้สี่ร่องเนาะจ้ะสำหรับไอ้พริกมณีขาวก็เพิ่งปลูกไปสี่ร่องกำลังได้ยี่สิบมื้อเนาะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมื้อนี่แหละก็เพิ่ง ก็บางต้นก็เริ่มมีดอกแล้วเนาะจ้ะ ไอ้ช่วงนี้คัดพริกอยู่เนาะ ช่วงนี้เราไอ้คัดพริกด่างทิ้งอยู่เนาะแล้วก็กำลังเตรียมอีกแปลงหนึ่งเนาะสำหรับมณีขาวเนาะจ้ะ มณีขาวเราก็จะ ไอ้ ปลูกอีกแปลงหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่าเฮ็ดบ่ทันเนาะเพราะว่าช่วงนี้น่ะ ฝนตกตลอดเนาะแล้วเพิ่งหยุดไป สองมื้อเนาะก็เลยเริ่มมี สองมื้อแล้วเราก็เลย จะปั่นเนาะ ฝนตกดีจนว่า ยกร่องพริกบ่ได้เนาะจ้ะสำหรับปีนี้เนาะ เดี๋ยวไอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งอันเฮายกร่องที่จะปลูกอยู่ข้างหลังเนาะ นี่เราจะฝั่งนี้ก็จะเป็นกะเหรี่ยงพ่นยาวกับของคุณก็เป็นอันนั้นแต่ว่ากะเหรี่ยงพ่นยาวจะทิ้งแล้วแหละเนาะเดี๋ยวไปเบิ่ง ยกร่องเนาะ จะมองนี้เนาะมองที่เฮายกร่องไอ้ ปลูกพริก มณีขาว มาแล้วเพิ่งได้สองร่อง เพิ่งได้สองร่องเนาะ นี่เนาะจ้ะสำหรับมองนี้เนาะมองที่จะปลูก ไอ้มณีขาวเนาะมองต้นทุเรียนนี่แหละ กำลังจะยกร่องนะจ๊ะเพราะว่าปีนี้ยกไปสามรอบแล้วแต่กะ ยังบ่ทันได้ปลูกเนาะยกสามรอบแล้วแต่กะ ฝนตกลงมาอยู่เรื่อยเนาะ ไอ้ จะบ่ทันราคาคือเก่าเนาะสิงหา มื้อนี้วันที่หยัง วันที่หกสิงหาเนาะมื้อเฮาปั่น ไอ้หกสิงหาหกแปดเนาะจ้ะนี่ กำลังปั่นมา คิดเบิ่งว่าปีที่แล้วเฮาปลูกวันที่ยี่สิบแปดสิงหาปีนี้ก็ อยู่ใกล้ๆกันเนาะก็น่าจะทันอยู่แค่กิโลละสี่สิบห้าสิบหกสิบนี่แหละเนาะ นี่กำลังยกร่องอยู่เลยเนาะจ้ะ นี่เนาะต้นมักทุเรียน กำลังงามโอ้ยหมาเอ้ยออกแน่เด้อ หมากับพ่อหมา เอ้ยพอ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  โอ้โห โอ้ยเงาทุเรียนซะเนาะเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว เสือพื้นนั้นไปแล้วเนาะ เอ้ยเนาะเนาะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆเนาะจ้ะสำหรับวิธียกร่องเนาะแปลงปลูกพริกเฮาเนาะจ้ะ นี่ก็จะเป็นโรตารี่ ตัวปั่นเนาะแล้วก็ประกอบข้างหลังเองเนาะประกอบเอาเองเนาะเฮ็ดให้มันเป็นรูปเป็นร่างของร่องเนาะอันนี้จะสูงอยู่ประมาณสี่สิบเซนเนาะจ้ะสี่สิบ สี่สิบกว่าๆพู้นแหละเนาะ ก็จะละเอียดเนาะตรงนี้จะเป็นดินแบบ ไอ้ไม้หินแห่น้อยเนาะละเอียดเลยขนาดฝนตกไปสองมื้อเนาะเพิ่งหยุดไปสองมื้อก็สามารถปั้นได้เนาะจ้ะสำหรับหม้องนี้ของเราเนาะ ถือว่าร่องสวยเลยแหละเนาะจ้ะ อยู่หม้องนี้ก็เก้าร่องคือกันเนาะจ้ะสำหรับ หม้องนี้ จะมีอยู่เก้าร่องเนาะหม้องไอ้ ต้นทุเรียนเนาะข้างหลังก็มีเก้าคือกันหม้องนี้ก็มีเก้าคือกันเนาะจ้ะแต่ว่า ฝั่งนี้จะ ร้อยยี่สิบต้นเนาะร่องหนึ่งแต่ข้างหลังจะ สามร้อยต้นเนาะ นี่ก็ถือว่า ยกได้สูงขนาดเลยนะจ๊ะ ต้นทุเรียนหวังว่าจะได้กินเนาะ กำลังงาม กำลังงามกำลังงามรถก็กำลังมาเสียงคือเป็นตาหางแท้บุญ <laughs> เสียงคือเป็นตาหางแค่นี้เนาะ พอแล้วเดี๋ยวมันจะเหยียบต้นทุเรียน ทุเรียนกับพุ่นนะหากก็ไปแล้ว เป็นตาบ่รอดแท้ ล่าดำในเงามันเนาะ รอบแรกอาจจะยังบ่ละเอียดปานใดเนาะแต่ว่าแค่ฝนบ่ตกสองมื้อมันก็แห้งแค่ฝนบ่ตกสองมื้อมันก็ แห้งอยู่เนาะจ้ะสำหรับหม้องนี้จะเป็นมะขี้หิน แหหน่วยน้อยเนาะ ก็รุ่นนี้จะบ่บวมน้ำเนาะจ้ะถึงฝนจะตกบ่หยุดก็บ่บวมน้ำเรายังจะ ไอ้วางสายน้ำหยดกับปูผ้ายางอยู่เนาะนี่ อันนี้เฮ็ดไปครั้งก่อนเนาะ ว่านปูนขาวกับว่านขี้ไก่แต่ว่า ยังบ่ทันได้ปั้นเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ จะเป็นหน่วยแบบนี้เนาะ กินแหน้อยกินแหแบบนี้จะหลายเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ก้อนขี้ไก่ แล้วก็ขาวๆนะว่านปูนขาวเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ อันนี้ปั้นยกร่อง รอบสองไปแล้ว แต่ฝนตกลงมาหญ้าก็ขึ้นคือเก่าเนาะ เนี่ย ถ้ายังให้ร่องงามก็ต้อง เฮ็ดอยู่สองรอบเนาะ ก็น่าจะปั้นอยู่สองรอบมันจัง งามเนาะจ้ะ <laughs> ทางนั้นรอ <laughs> ข้างหลังนี้พริกกะเหรี่ยงพ้นยาวรอถอนทิ้งเนาะไวรัสหลาย รอถอนรอถอน อันนี้ลิ้นจี่เนาะ บ่ทันได้กิน สำหรับไอ้พริกมณีขาวเนาะมองนี้แค่เก้าหลองกะ ได้เงินอย่างน้อยกะบ่ต่ำกว่า 50,000 บาทเนาะจ้ะสำหรับ เฮาปลูกไอ้ช่วงนี้เนาะ ช่วงสิงหา เฮาก็จะปลูกอยู่ประมาณ ไอ้ ของสถิติปีที่แล้วเนาะจ้ะไอ้พริกอยู่นี้จะปลูกได้แค่สี่สิบสี่มื้อก็เก็บขายได้แล้วเนาะมากงามมันเพราะว่าเฮาเก็บหน่วยอ่อนขายเนาะอันนี้คือของปีที่แล้วเนาะแต่ว่าปีนี้บ่รู้ว่ามันจะจักมื้อเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งไปนำกันเนาะจ้ะ นี่เลยมองนี้เลยเนาะก็ คร่าวๆเนาะก็คือ สตาร์ท ไอ้ปีที่แล้วนะเฮาปลูก วันที่ยี่สิบแปด สิงหาเนาะทันอยู่ ราคาส่งไปรายใหญ่หกสิบบาทเนาะแต่เฮาขายให้รายย่อยอยู่แปดสิบบาทเนาะ ก็ทันอยู่ช่วงนี้ประมาณสองเดือนเนาะ แล้วก็ห้าสิบแล้วก็สี่สิบเนาะจนกว่าหลังปีใหม่ค่อยเหลือกิโลละยี่สิบบาทกับ กิโลละสิบห้าบาทเฮาก็เลยหยุดขายเนาะ แต่ก็ได้กำไรอยู่เนาะสำหรับเนื้อที่มองนี้ ก็ประมาณงานนึงเนาะ หนึ่งงาน ฮัก ฝนตกใส่เนาะก็เลยบ่ละเอียดปานใด เนี่ย เท่าที่เบิ่งก็ฝนตกใส่มันเลยบ่ละเอียดปานใดเนาะมันเลยเป็นก้อนใหญ่ๆไปแน่เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพของปีที่แล้วเนาะ สำหรับเราปลูกมองนี้วันที่ยี่สิบแปดสิงหาเนาะจ้ะแต่ว่า ปีนี้ก็สิปลูกสิงหาคือกันก็น่าจะเร็วกว่าหรือว่าอาจจะถึงวันที่ยี่สิบแปดเนาะเพิ่งมายกหลองมื้อนี้เนาะไอ้กามันก็ยังบ่ทันได้เอาออกมาตากแดดเนาะถ้าเอาออกมาตากแดดก็ หนึ่ง <laughs> หนึ่งอาทิตย์เนาะ เอามาตากแดดให้มันแข็งแรงก่อนหนึ่งอาทิตย์แล้วค่อยมาปลูกเนาะนี่ ก็สิปลูกอยู่ในช่วงเดือนสิงหาเนาะจ้ะ ผู้ใดเป็นชาวสวน ทุเรียนถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ แนะนำให้เบิ่งในเด้อจ้าว่าเงาทุเรียนเฮาเป็นโรคราบ่เนาะจ้ะก็ ช่วงหนึ่งเอาเชื้อราไตรโคเดอร์มามาใส่แล้วก็เมื่อวานนี้เพิ่นเอาปูนขาวโรยเนาะแต่ก็บ่รู้ว่ามันจะรอดให้บ่เนาะ นี่เนาะใบมัน แต่กิ่งก้านสาขาอยู่บ่รู้ว่าจะรอดให้กินหรือเปล่าเหลืออยู่ต้นนี้ก็ได้ ถือว่าเฮ็ดได้งามเนาะจ้ะสำหรับหลองพริกเฮาเนาะ ถ้าอยากให้หลองละเอียดก็ต้องแล่นสองรอบเนาะจ้ะนี่ ถือว่าฝนตกใส่ก็ยังละเอียดอยู่เนาะ ถ้าว่าว่าไอ้ฝนบ่ตกนะ มันก็จะละเอียดกว่านี้เนาะแต่ว่ามันเป็นดินแหน้อยเนาะก็เลย ดับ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  <laughs> เออมันเป็นดินแหน้อยเนาะมันก็เลยอั่น แห้งไวเนาะจ้ะแล้วก็บ่อมน้ำอีกอยู่หม้องนี้ นี่ ฝนหยุดตกแค่สองวันเนาะก็ปั้นได้เนาะจ้ะสำหรับดินแบบนี้เนาะ นี่เหลืออยู่สามร่องนะจ๊ะก็จะเสร็จแล้วเนาะ ใช้เวลาไม่นานเนาะจ๊ะสำหรับวิธียกร่องเฮาก็ ใช้รถไถนั่นเองเนาะจ๊ะนี่ อันนี้เดี๋ยวยังจะปรับแต่งอีกรอบนึงเนาะ เพิ่งแล่นไปรอบเดียวเนาะต้องแล่นสองรอบเนาะจ๊ะมันจะได้ละเอียดแล้วก็ดินก็ผุดีเนาะ ไอ้รากพืชมันก็หูทางไปหากินเนาะจ๊ะสำหรับดินที่มันผุเนาะ ดินแบบนี้จะบ่อมน้ำกินแหน้อยทั้งหมดเลยเนาะ สำหรับร่องพริกเฮาเนาะจ้ะก็จะสูงอยู่สิบสี่สิบเซนเนาะ สูงเลยแหละเนาะ ถ้าเบิ่งในกล้องจะเห็นว่าบ่สูงเนาะแต่ก็ บางหม้องก็ได้ฮอดห้าสิบเนาะ <laughs> บางหม้องก็ได้ห้าสิบ บางหม้องก็ได้สี่สิบ ถ้าเบิ่งแบบนี้จะบ่ชัดเนาะ ให้นางเบิ่งไกลๆหน่อยหนึ่งเนาะจะเห็นว่า น้องจะสูง นี่เนาะจ้ะสำหรับหม้องที่ เฮา มายกร่องเนาะแต่คือว่าแหละธรรมชาติเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะธรรมชาติเฮามีเห็ดพร้อมเนาะหม้องนี้มีเห็ดปวกพร้อมเนาะจ้ะ นี่เห็ดปวกเบิ่งแนมเบิ่งขาวๆแวบๆขาวๆคือเห็ดปวกเนาะเบิ่งไกลๆเนาะ ปีตะเก้าแถวนี้นะเห็ดปวกออกจนว่าขี้ขานกินเนาะแต่ว่าอันนี้มันดอกน้อยเนาะเฮาก็เลยบ่ บ่กินมันเนาะ มองนี้เนาะปีกายนี้นะจะเป็นเห็ดทานเลือดเนาะปีนี้ เห็นเป็นเห็ดปวกเนาะแต่ก็ ดอกเทาละสองดอกนี้สองดอกนี้ก็เห็ดปวกอันนี้เห็ดขี้กระดัก แล้วก็อันนี้ก็คือเห็ดปวกเนาะอันนี้ก็คือ เห็ดขี้กระดักเนาะเห็ดแบบนี้นะกินได้มันคล้ายๆเห็ดละเห็ดละ เห็ดละโงกนี่แหละแต่ว่ามันตีนโป่งแบบนี้เนาะ ถ้าว่าตีนโป่งแบบนี้ก็ถือว่ากินได้เนาะแต่ว่าดอกนี้เทาแล้วเนาะ นี่ บ่อึดแต่แนวกินเนาะสำหรับ ช่วงตั้งแต่สมัยก่อนก่อนที่เราจะมาปลูกพริกเนาะ ตามคันหัวคันสวนนี่มีแต่แก่นไอ้เห็ดปวกทั้งหมดเลยเนาะจ้ะกับพริกมะนี่ขาวเนาะมองนี้เราก็มีแค่ สี่หลองเนาะ นี่หลังจากตรงนั้นก็เป็น พริกอัน กะเหรี่ยงพ้นยาวเนาะมองหันก็ กำลังยกหลองจะปลูกมะนี่ขาวอีกเนาะปีนี้ปลูกน้อยเนาะจ้ะนี่ มีแค่นี้ มีแค่สี่หลองตรงนี้เนาะ พริกมณีขาวเฮา หมาก็ไปเหยียบเออ มาแวะเบิ่งพริกมณีขาวชุดแรกเนาะ เบิ่งออกดอกแหละจนว่าออกดอกงามแล้วเนาะจ้ะนี่ ต้นงามก็งามงามแล้วจ้ะนี่ ยี่สิบกว่าวันก็เริ่มออกดอกหมดแล้วเนาะ นี่เนาะอันนี้ก็เริ่มออกดอกเริ่มช่อดอกเริ่มมีกิ่งแขนงแล้วเนาะหักชิมเนาะ เด็ดชิม เฮ้ยหูทาง เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งเห็ดอีกเนาะ